เราจะเล่นแต่ของสีแดงสีส้มใช้แต่ของสีแดงส้มนะครับสีอื่นเราไม่เก็บนะครับทุกคนปักธงสีส้มปักได้นะครับค่อยๆล่อนลงไป เฮ้ยมีคนมีเห็นว่ามี กระเป๋าแดงส้มมาแล้วหนึ่ง นี่สกาฉลามสีแดงแล้วก็เธอคนนี้เขาทำอะไรอยู่นี่ damage ก็ต้องแดงแป๊ดด้วย อาจจะมีขาวหลุดออกมาก็ได้เฮ้ยอันนี้สีม่วงไม่เอาไม่เอาอันนี้สีอะไรอ้ออันนี้สีส้มได้ปะถือว่าสีส้มเนาะไม่ได้อยู่นะอันนี้อะไรเนี่ย เอ เค มังกรโอ้อยากเล่น เอ เค มังกรมันสีฟ้าเราไม่เล่นเก็บสกามาเอ้ยนี่ไง เอ็ม โฟร์ เอ วัน นี่สีแดงทุกคน เอ็ม โฟร์ เอ วัน สีแดงโอ้โหอย่างเท่มีคนอยู่ไหนวะเนี่ยนี่รถสีแดง นี่คน เดี๋ยวเราหากระเป๋าสามก่อนป้ากระเป๋าสามจงมา โอ้ จะมีมังกรพ่นไฟเนี่ยโอ้โหแดงอย่างเดียวดูดิอย่างเท่ ว้าว เอาเอ็มพีไฟสีม่วงไม่เอาไม่เก็บ พี่จะมาเก็บที่เดิมเฉยเลยดาบโอ้ยดาบไม่ได้วะทุกคนแต่ดาบมันมีสองสีอันนี้ไงแดงละ <laughs> ดูดิ แดงทั้งชุดแต่มันเปลี่ยนสีได้อะทิ้ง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 ไม่เอาขับมอไซค์เข้าวงกัน นี่ ไปฟันรถก็สีแดงเฮ้ยมีคน มาว่ะ โอ้โห เกือบแตกนี่กองไฟก็สีแดงศพมันก็สีแดงโอ้โห มังกรไฟลุกนี่ไอวอโอ้ มอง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 ทางนู้นดีกว่าแม่งเอ้ยไม่สบายตาเลยวะแม่งเอ้ยไอวอกูจบเลยโอ้ มาเป็นชุดเลยสีไอวอกูนี่เห็ดก็ต้องกินเห็ดสีแดง ไปละเราจะไม่ใช้ไอวอเนี่ยไอ้นี่ไง เต็มตัวไม่ใส่หูฟังอีกไม่ใส่หูฟังอีก <laughs> ปลาผู้สาวจากสีขาวกลายเป็นศพสีแดง เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่เป็นมังกรแดงโอ้อย่างเท่ไอวอลเราใช้ไม่ได้นะครับมีไอวอลแต่ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไอวอลมันเป็นสีแม่งมาซะสีลุงเลยลำบากลำบนจังเนาะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้กระทะกระทะแตงโมมันมีสีเขียวทิ้งนะทุกคนทิ้งกระทะนะครับกูเก็บอะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้โอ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 ้ยขอโอ้เฮ้ยผมมีเข็มฉีดยาเหรอวะกูเก็บมาจากไหนเนี่ย โอ้ยเข็มฉีดยาสีเขียวใช้หน่อยแล้วกัน ไอซีแคทมันมีเข็มฉีดยา โอ้ สุดยอดว่ะ แม่งเอ้ย โอ้โดนคนกางเกงแดงฆ่าโอเคผ่านผ่านเราก็โดนคนใส่กางเกงสีแดงฆ่าจบอ่าโลโก้รายงานมันเป็นสีแดงโลโก้อื่นกดไม่ได้กดไลค์ไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้อีโมจิไม่ได้เราก็ต้องสีแดง รายงานเขานี่การยิงหัวผิดสังเกตเรียบร้อย